ก็ที่เหลือยังมีอีกหลาย influ ในประเทศไทยที่เราอยากได้นะครับก็อยากให้มารวมกันอยู่ที่นี่แล้วเราได้รับการดูแลอย่างเป็นทางการจาก TikTok อย่างเป็นทางการจริงๆเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ทางผู้บริหารระดับจีนอ่ะที่เขาคุยกับผมเองเขาต้องการโปรโมทเราเต็มความสามารถแล้วเขาพูดอยู่คำหนึ่งเขาอยากเห็น MGI หรือ Miss Grand เป็นอันดับหนึ่งนะครับทางด้านดูแลอินฟลูและก็รายรับของประเทศไทยคำนี้เป็นคำที่อยากได้แล้วก็เลยตัดสินใจทำกับเขาครับ
มีเรื่องที่อิงฟ้าที่บอกว่าถือหุ้นลมหรือเปล่าพี่ณวัฒน์ได้ออก
อ๋อ
มันอยู่ที่กวนใจเราเนาะ
มาชี้แจงเป็นยังไงบ้าง
ก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็สลิปมีหมดนะไม่ว่าจะเป็นอิงฟ้าหรือชาลอตเขาโอนของเขานะครับเงินของเขารายรับของเขาเรื่องของเขาคำว่าหุ้นลมเนี่ยผมต้องอธิบายก่อนว่า บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไม่มีหุ้นลม เป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเราจดบริษัทกันเองเอกชน อาจจะไม่ต้องเสียเงินให้หุ้นไปเพราะว่าอาจจะอาศัยชื่อเสียงเขาแต่บริษัทที่ถูกแจกแจงโดยตลาดหลักทรัพย์ยังไงก็ต้องจ่ายเงินนะฮะแล้วก็เขาก็ต้องได้ผลประโยชน์เวลาปันผลอย่างที่จะปันผลที่จะถึงนี่อิงฟ้าก็ได้ประมาณ 400,000 ทาง <coughs> เขาก็จะจ่ายตรงเข้าบัญชีอิงฟ้าก็เป็นเรื่องของเขาไม่เคยที่จะมีหุ้นลมครับมันเป็นไปไม่ได้คนที่พูดคือคนที่ไม่เข้าใจกฎหมาย
น้องน้องได้คุยกับน้องไหมคะเรื่องนี้ว่าโดนโจมตี
ครับผม ไม่น้องบอกว่าตลกดี ก็หนูก็ถอนไปตั้ง10 ล้านทอนมาให้หนูนิดเดียว ก็ 4,950,000 คูณ 2ทอนมาแสนเดียว
ใช่ไหม
เขาเตรียมเงินไว้10 ล้านเขาก็โอนไปเท่าที่นั้น 4 บาท 90 สตางค์คูณ2 ล้าน4 บาท 95 สตางค์ไม่มีอะไรที่หลอกลวงหรอกครับเพราะว่า เราไม่เคยคิดทำแบบนั้นมีเท่าไหร่เราก็ทำเท่านั้นนะครับน้องมีเท่านี้ก็ทำเท่านี้ครับก็2 ล้านก็ไม่ได้เงินเยอะสำหรับน้องนะครับเพราะน้องมีรายรับที่ดีครับ
ด้วยความที่ใจกำลังเติบโต คนก็จ้องจะโดนผู้หญิงเยอะ
ครับ
จะหากระแสแบบลบ
ไม่ได้กลัวอะไรครับเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยถ้ามีเรื่องอะไรออกมาผมก็อธิบายตามข้อมูลที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ชัดเจนในทุกๆกรณีนะครับอะไรที่เราอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเราก็อธิบายให้ฟังแต่ถ้าอะไรที่เราไม่ได้เกี่ยวข้องและไม่ใช่ความจริงก็ขออนุญาต ตรงไปตรงมานะครับมีการโพสต์หรือมีการอธิบายนะครับบางคนบอกว่าทำไมบริษัทค่อนข้างรุนแรงจังเลยนะครับตอบโต้ค่อนข้างชัดมากเดี๋ยวก็โพสต์เดี๋ยวก็เอามาให้ดูก็ทำไงได้ในเมื่อสังคมในปัจจุบันเนี่ยมันถูกหล่อหลอมด้วยข่าวเท็จถ้าเราอยู่เฉยๆสักพักหนึ่งคนจะคิดว่าข่าวเท็จคือข่าวจริงก็ต้องมีการต่อสู้ทางด้านการอธิบายครับขอบคุณครับ
คนกังวลกระแสเรื่องน้องอิงฟ้าว่าแบบจะอยู่ขึ้นลงยังไงพี่ณวัฒน์แบบว่าให้มั่นใจตรงนี้
สัญญายังอยู่อีก5 ปีกว่าๆนะครับอยู่กัน7 ปียาวๆแล้วก็ปีหน้าอิงฟ้าก็เต็ม นะฮะแล้วก็งานที่รับอยู่ผมว่างานสร้างกระแสได้ดีด้วยไม่ว่าจะเป็นละครกับช่องวันไม่ว่าจะเป็นหนังกับ GDH ซึ่งเราจะได้ลำเลียงออกมาเลยอย่างเช่นช่องวันเขาก็วางแผนไว้ประมาณมีนาคมอาจจะไปปลายซึ่งตอนนี้ก็ได้ครึ่งทางแล้ว นะฮะส่วนทางหนังก็ประมาณตุลาคมมันก็จะรับช่วงต่อซึ่งกันและกันแล้วก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่คอนเสิร์ตเดียวแล้วก็จะมีโปรเจกต์อีกบางโปรเจกต์ที่ยังเปิดเผยไม่ได้แล้วก็พรีเซนเตอร์ตอนนี้อิงฟ้าเต็ม นะหัวจดเท้าเต็มเหมือนเดิมวันนี้เพิ่งต่อสัญญาที่ต่อเกี่ยวกับผมก็ต่อไปเรียบร้อยแล้ว2 ปีผิวเพิ่งต่อ นะครับตอนนี้ให้น้องพักร่างประมาณ6 วันนะครับกลับมาวันที่2ก็ถ่ายโฆษณาแบรนด์เส้นผมชื่อดังแล้วก็เรียงคิวงานยาวไปจนถึงเยอะมาก
แต่ดาวดวงใหม่ก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนะพี่ณวัฒน์น้องจะไม่แบกเกินไปใช่ไหม
ก็ ไม่หรอกครับผมว่าดาวดวงใหม่เราต้องหาช่องให้เขา
จ้ะ
คือที่ผมพูดเล่นว่าอิงฟ้า2เนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าผมต้องการหาคนเหมือนอิงฟ้านะผมไม่ได้ต้องการหาแบบเฮ้ยลักษณะเหมือนอิงฟ้าเลยผิวพรรณไม่ใช่แต่ผมให้คำนิยามเขาอิงฟ้าคือ ดวงดาว เหมือนกัน นะฮะแต่อยู่คนละซีกนะฮะก็คือดวงดาวที่อยู่คนละด้านพยายามจะหาคนคนนั้นอยู่นะครับก็อย่างเมื่อสักครู่นี้ก็ให้ดู2ดวงเล็กๆนะฮะก็2จังหวัดนะไม่ว่าจะเป็นระนองกับ มุกดาหารนะ
พี่ณวัฒน์คอนเซ็ปต์ปีนี้ยังเลือกนางงาม
ก็ เป็นดวงดาวเล็กๆก็ลองดูเพราะอีกหลายดวงก็ยังค่อนข้างเก่งครับ
คอนเซ็ปต์ปีนี้ยัง
ปีนี้คอนเซ็ปต์ปีนี้ยังเป็นแบบว่า
T-Pop
T-Pop เหมือนเดิมใช่ไหม
T-Pop
T-Pop ฮะ
จะมีแบบว่า
ก็เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ประชุม
ไหมครับ
T-Pop ก่อนงานนี้จะเริ่ม
ครับ
วันที่1ต้องเรียนเชิญทุกคน1 กุมภาพันธ์เราจะแถลงข่าว Miss Grand Thailand 2024 อย่างเป็นทางการแต่เป็นการแถลงข่าวเฉพาะนางงามกับสื่อมวลชนเท่านั้น นะครับไม่ใช่การแถลงข่าวเป็นแฟชั่นโชว์นะครับในวันนั้นเราจะบอกเงื่อนไขของ T-Pop ทั้งหมดนะครับแล้วก็เรื่องกิจกรรมทั้งหมดของการประกวดในระยะเวลา2 เดือนกับประมาณ10 วันเต็มๆ